สวัสดีชาว The Cash Game กันอีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับโปรเจกต์ Minecraft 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 เชี่ยก็ไม่รู้นะ Minecraft นะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาพิชิตไอ้เชี่ยไอ้บอสมังกรหัวควยเนี่ยนะฮะ นะฮะ ผมก็จะไอ้สิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ย คุณเห็นไอ้ที่แม่งลอยๆอยู่ไหมฮะ ดึงดึงกูหลอกเออช่างแม่งฮะ นะฮะมันเป็นตัวเพิ่มเลือดสำหรับไอ้บอสเนี่ย ก่อนที่คุณจะไปสู้กับมันนะฮะ แนะนำว่าคุณถ้าเป็นคุณเป็นคนไม่ใช้ game mode นะฮะ ผมมั่นใจว่าคุณตายแน่นอนอ่ะเพราะฉะนั้นเปิด game mode ซะเถอะฮะ แล้วก็พังไอ้เฮียเนี่ย ผมเคยพิชิต Ender Dragon เอ้ยไม่ใช่ Ender ดิ ใช่ป่าวะมันมันเรียกว่า Ender Dragon เปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่เห็นมันเรียกเรียกกัน Ender Dragon นะ นะคุณเห็นตรงนู้นเนี่ยเงา นั่นไงฮะ Dragon โอเคมันมาแล้ว เนี่ยครับมังกรมังกรเหรอนะฮะผมก็ต้องทำลายนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวมันจะบินมาหาเรา ต้องทำลายถึงทุกจุดเลยนะฮะ แล้วมันจะบินมาหาเรา เพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยพอเราฆ่ามันได้แล้ว มันจะมีประวัติขึ้นด้วยนะฮะ ถ้าเราเป็น เอ้ยได้ยินเสียงอะไรวะตุ๊ดเฮ้ยว่าไงอ่ะ อ้าว เฮ้ย นะนี่ก็คือเอาตามที่ผมเรียก มันน่าจะถูกมั้งฮะ Ender Dragon เนี่ย ผมก็พัง พัง แนะนำไม่ใช้เปิด game mode นะฮะ แต่ถ้าใครคิดว่ามึงแน่ฮะ มึงสามารถล้ม Ender Dragon ได้ทั้งทั้งที่ไม่ ไม่ใช้ไอเนี่ย ไม่ใช้ game mode นะ ถ้ามึงเก่งมากมึงก็ทำดิฮะ นะ ผมถึงแนะนำไม่ใช้ game mode ฮะ ไอเชี่ย ไอ Ender Dragon หัวคุย ไอ Ender Dragon หัวคุยอ่ะหลายๆจุดกันเลยทีเดียว การที่จะพิชิตมันได้ก็มีอีกจุดหนึ่งนะ ก็คือต้องอัปเกรดดาบให้แม่งโหดที่สุดอะนะให้แม่งโหดสัสๆเลยก็ว่าได้นะ ตอนนี้คุณสังเกตที่หลอดเลือดมันเยอะละนะฮะลดเยอะละโอเคอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ไม่ไม่เชื่อนี่ลดอีกขวาสมหน้ามันอ่ะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยไม่เพิ่มเลือดให้มันทำไมวะฮะเพิ่มเลือดให้มันทำไมหมดแล้วมั้งอ่ะหมดแล้ว ตอนเนี้ยหวานคอหมาแล้วนะฮะแล้วก็นะฮะสิ่งแรกเลยเตรียมมาเลยเนี่ยฮะกับกล่องอัปเกรดโอเคทำไมทำไมกล่องอัปเกรดถึงต้องใช้อันนี้นะฮะเดี๋ยวคุณก็รู้ มันจะเพิ่มค่าอัปเกรดได้สูงมากเนี่ยมังกรมันก็จะวินบินมางิ้งงิ้งกับกูนะกูช่างหัวมันโอเคเราต้องเพิ่มค่าอัปเกรดให้ดาบนะฮะเอาดาบความแรงเนี่ยคือเอาเพิ่มเสริมไอ้นี่ดีที่สุด เดี๋ยวอยู่ๆแม่งก็บินมาอีกนะเห็นไหมฮะตัวเราเลื่อนแต่ว่าไปไหนแล้ววะ ช่างหัวมันอีกนะฮะ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วก็เปิด แล้วก็ใส่ดาบไป อ่ะสามสิบหกอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะผมขอไอ้นี่กันสักครู่ เป็นภาษาอังกฤษยิ่งอ่านกากๆอยู่ด้วย ไม่ไหวไม่ไหว ก่อนนะ ภาษาไทยอยู่ไหนวะ อ่ะเจอละ โอเคครับแป๊บนึง เป็นเป็นภาษาไทยที่ไม่นี่นะฮะ ได้ค่าอะไรมั่งอ๋อแหลมคมกับกระเด็นกลับเออเนี่ยแหละโอเค โอเคใช้อันนี้ดีสุดนะคือแหลมคมกับกระเด็นกลับเนี่ย แหลม เอ็นพันแล้วกู แหลมแหลมคมกับ กระเด็นกลับเนี่ยฮะไอสองค่าเนี่ยดีสุดนะฮะ โอเคแล้วเราก็จะหา Ender Dragon กันอยู่ด้านโน้นสินะ ธนูเนี่ยพูดถึงจะเอาได้เอาด้วยก็ได้นะฮะแต่ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งฮะ เพราะธนูมันก็ไม่ค่อยมีค่าเอาเข้าไปบวกแม่งกับแม่งจะง่ายกว่า บินไปอีเหี้ยอีเห็นไหมโอ้โหรถโคตรไวอ่ะเออไงฮะ มามึงบินมา แหลมคมนี่จะเพิ่มความแรงสองเท่านะฮะ แล้วก็รอนะฮะ แต่ว่ามาแล้วมาแล้ว บินมามึงบินมาทางนี้ดิ <laughs> ไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนอะเพื่อนเอ้าหนีทำไม โด อ่ะมาแล้วมาแล้ว เอ้ยทำไมหน้าตามึงกวนตีนเนี่ยวะฮะ เฮ้ยมามาอีกมาอีก อ่ะเอาธนูไปด้วยอ่ะ เอาปิ้วเราต้องบินไปหาด้วย ปิ้วอ้าว ปิ้วอีเหี้ย ไม่แรงอะเห็นไหมฮะ ปิ้วอีเหี้ยรถเบามากชิวเอ้ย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 เอาไปไหนแล้ววะ ปิ้วอ้าวไม่โดนอีกไอ้ห่า ปิ้ว ไม่โดนวะ ไอ้ห่าโดนดิเฮ้ย เอ้า เก็บยิงงี้ดิเอ้าไอ้ห่าเก่งเหรอ เก่งใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืมโดนแล้วรถน้อยมากอะ ก่อนอ่ะมาละ จิ้วโอ้เอ้ยรถพอได้อยู่ โอ้โหแม่งโดนทีเดียวแม่งบินหนีเลยฮะ ถ้าโดนหลายนัดนี่ก็สุดๆเลยนะครับเนี่ย เย้ เอนเดอร์ดากอน ใช่ชื่อนี้ป่าวะ น่าจะใช่ฮะเพราะมันอยู่ในในโลก Enderman นะฮะ แล้วก็มันเป็น dragon มันก็มังกรเออน่าจะใช่แล้ว Ender Dragon น่าจะเขียนถูกแล้วเอ้ยน่าจะพูดถูกแล้วล่ะ อืออืออือไปไหนไปไหน ไปไหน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  โธ่ ไม่แฟร์ว่ะเราจะมาฆ่า Enderman ปกติกันดีกว่ากูยวะกูยวะเออโหดโหดไงมึง ดูนะฮะถ้าเป็นพวก monster ธรรมดาเนี่ยปิ้วบิน แล้วก็บินไปนะฮะแล้วก็ตายหาแล้ว เอาอะไรดีวะ เฮ้ยอุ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 ้ยอโด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึง ขายซอมบี้เอ้าไม่แกไม่แก อะไรวะ เนี่ยฮะซอมบี้ปกติจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าตบทีเดียวปึ๊บแม่งบินเลยฮะเห็นไหม แล้วถ้าวิ่งบวกบวกไอ้นี่นะ เอ้าไอ้ห่า มาบังกูทำเหี้ยอะไรอยากตายใช่ไหมอยากตายใช่ไหม ไปไหนแล้ววะ อ้าวอยากตายมาได้อยากตายใช่ไหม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 เออไม่มีหลอดเพิ่มเลือดแล้วดิมึงไม่มีของเพิ่มเลือดแล้วมึงตาย จัดให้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 เออจะตายแล้วเว้ย <laughs> พิชิตได้นะฮะถ้า ถ้าอยากรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ พอฆ่าได้แล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยฮะถ้าคุณกลับเป็นโหมดได้เออเดี๋ยวก่อนนะฮะผมขอ อันนี้ก่อนดีกว่า ถ้าคุณอยากรู้นะมันจะได้อะไรนะฮะเดี๋ยวก่อนเสี่ยว Ender Dragon ว่ะ ตอนกูกลับเป็นโหมดปกติเนี่ยฮะมันจะยังไงวะ ผมต้องใส่ไอหัวฟักทองก่อนนะฮะโอเคเราต้องถืออย่างนี้ แล้วก็กดนี้ กดนี่ นี่โอเคเปิด เรียบร้อยครับ <laughs> แน่ ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ถ้าเราถ้าผมเออพอพอมันตายนะฮะมันจะเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีไข่มังกรนะฮะโผล่มา หนึ่งใบนะฮะเอ้ย น่าจะเก็บเซอร์ไพรส์มันพูดทำเหี้ยวะ ช่างมันนะบอกบอกไปแล้วโอเครอรอมันตายรอมันมาใกล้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 ระดับเนี้ยประมาณเนี้ยโอเคฮะ พอมันตายเนี่ยให้ปรับเป็นโหมดไอ้นี่นะฮะถ้าคุณอยากได้ของเนี่ย ปรับเป็นโหมดธรรมดานะฮะมันจะเป็นโอ้โห item นี่โอ้โหสุดยอดเลย กระจัดกระจายเอ้ยไม่ใช่ item อี เอ็กซ์ พี ฮะโอ้โหมาเป็นโอ้โหล้นหลาย ไปดิมาดิ มาดิวะ เอ้าโถที่ใช้ก็ขี้ขาด อ่ะ ไงมึงไม่เคยเห็นดาบที่เราต้องใส่หัวฟักทองเนี่ยเพราะอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรา ปรับเป็นโหมดปกติ Enderman มันจ้องตาเราเราก็ซวยแล้วฮะมันก็จะวิ่งเข้ามาตบเรา เพราะฉะนั้นใส่หัวฟักทองไว้เนี่ยปลอดภัยที่สุด หัวฟักทองได้รับการยืนยันแล้วนะฮะว่าปลอดภัยจาก Enderman ได้ นะมันจะไม่มาทำเรายกเว้นเราจะไปตีมัน นะมาใกล้ๆดิ มาเออนี่แหละเสร็จกูอิ เอ้ย ตาย เออ เนี่ยฮะ ตายแล้ว วีด วีด เชียเกิดอะไรขึ้น วิ่งพิวตุม เกิดเป็นโกโก้คัน เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมี อี เอ็กซ์ พี หล่นมาเต็มเลย ตอนนี้ฮะ เราก็กลับเป็นโหมดปกติ เราก็ลง อุ้ย เฮีย ไอ้สัส ลืม ไอ้แม่เย็ด ไอ้เฮีย เฟลเลย อ้าว เฮียเลยฮะ เชี่ยไปเลยนะฮะ เฟลเลยฮะ ปึ๊บ เรา fail เองนะผม fail เอง fail เอง ขอโทษ Ender Dragon ก็ตายไปแล้วไม่เป็นไรฮะ ตายไปแล้วไหนวะ ไหนวะของ ของอยู่ไหนอะ อ่ะนู่นไงฮะ อี เอ็กซ์ พี อยู่ปะวะ น่าอยู่นะ อ่ะอยู่อยู่อยู่ ก็ทำเหมือนเดิมอะเมื่อกี้ เมื่อกี้ fail เมื่อกี้ fail นิดหน่อย ก็เอาหยิบหัวฟักทองมา แล้วก็นี่ใส่ นี่ ผมก็ต้องลงไปก่อนนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลงไปใกล้ โอเค ให้มันถึงพื้นก่อน โอเคฮะ แล้วก็ปิด โอเคครับ เนี่ยมันก็จะไม่เป็นไร มันก็จะแค่มองเรา แต่มันก็ไม่ทำอะไรเรา โอ้โห ดูดิ ดูนี่ฮะ อี เอ็กซ์ พี มันเพิ่มเยอะขนาดไหนฮะ นี่คือสาเหตุที่ผมบอกแล้วนะ ถ้าคุณอยากได้ อี เอ็กซ์ พี เชิญมาเลยฮะ ทำอย่างเงี้ย มึงปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ได้โคตรเยอะเลยฮะ มันเป็นอันใหญ่ด้วยนะ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย อันเท่าเนี้ย โคตรใหญ่อะ เก็บอันนึงนี่ โอ้โห ได้เกือบร้อยอะ เพิ่มเยอะมากฮะ เนี่ย อี เอ็กซ์ พี เนี่ยได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะ นี่นะฮะ คุณมีชิดได้ก็ได้อย่างเงี้ยฮะ แล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นไข่ดราก้อนนะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าคุณอยากให้มันมีชีวิตอยู่ โอเค โอ้ยซูม โอ้ย มองไม่เห็น โอเค ซูมหน้าอย่างนี้ต่อ นะ มันก็จะข้างบนเนี่ยก็จะเป็นไข่ดราก้อน Ender Dragon นะฮะ ส่วนข้างล่างนี่ลงไปก็ มันจะรู้ๆกัน ก็กลับโลกอะฮะ ส่วนท็อตนี่มันปักไว้ทำ ถ้าเราทุบมันนะฮะ อ้าว อ้าว ไม่หายเว้ย นะฮะ สักครู่ ปึ๊บ โอเค เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไข่ดราก้อนมันจะหาย มันจะไอ้นี่ ถ้าเราไม่เปิด game mode ต่อยไปปุ๊บมันก็จะหายไปไหน มันก็จะ warp นะฮะ มันเหมือนมันไม่ให้เราทำลายครับ มันจะ warp หนี นะ ก็จบแค่นี้ละกันนะฮะ โอ้โห ได้ร้อย ร้อยห้าเนี่ย เย้ ถึงกลับบ้าน เนี่ย พอเราขึ้นลงไปเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะขึ้น Minecraft นะฮะ โอ้โห สุดยอดเลย เป็นอะไรที่ อันนี้มาฮะ นะครับ มันก็จะมีอยู่แค่นี้ใน player เอ้ยมันคืออะไรไม่รู้อ่านเอาเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นชื่อตัวละครของเรานะฮะ ตรงนี้ฮะ นะ ตรงที่เห็นแหละฮะ จะเป็นชื่อตัวละครของเรานะฮะ แล้วก็สามารถ อะไรสักอย่างครับผมก็อ่านไม่ออก <laughs> กลางอังกฤษมากฮะ แล้วก็ I like the player in player ใช่ป่ะ I player เออ ประมาณนั้นก็ตรงนี้กด skip ไปได้เลยนะฮะ เอ้ย กดอะไรวะ โอเค กด skip เรียบร้อยครับ อันนั้นก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ฮะ สำหรับการ ปั๊ม อี เอ็กซ์ พี สุดยอดเลย สุด perfect นะฮะ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวกูตาย เด้อครับ แล้วก็พบ แล้วค่อยมาต่อกันโปรเจกต์หน้านะครับ บ๊ายบายครับ